คนนี้เป็นคนที่เปลี่ยนประเทศไทย เป็นคนที่ช่วยให้ชาไทยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับโลก คุณได้รู้จักคนคนนี้ คุณก็สามารถเอาผลิตภัณฑ์ของคุณไปสู่ระดับโลกได้ มาเจอกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆ คิดว่าผมอยู่ที่ไหน เพื่อนๆลองจินตนาการดูครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เป็นบอกใบ้ให้ก็ได้ เป็นสถานที่ราชการ และทำไมผมต้องมาที่นี่นะฮะ เพราะว่าเป็นที่ที่สำคัญที่ผมจะต้องพาคนนะฮะ คนคนหนึ่งซึ่งเป็นคนสำคัญของประเทศไทยเลย มาที่นี่ เพื่อนๆลองเดาดูว่ามันคือที่ไหนฮะ แล้ววันนี้มีเรื่องราวที่มันๆเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ และมีเรื่องราวที่คุณจะต้องเข้าใจ และคุณจะรู้ว่า อ๋อ มันสนุกขนาดไหน แล้ววันนี้เกี่ยวข้องกับอะไรฮะ ตอนท้ายจะพูดถึงเรื่องเด็กสาวอายุ ยี่สิบห้า ขอผู้ชายที่มีรายได้ สี่สิบ ล้านแต่งงาน เขาจะเป็นยังไง นี่คือเรื่องจริงที่นะฮะเขาปรึกษากันมา แล้วก็ถามมา ถามนักธุรกิจว่าจะทำยังไงให้เขาได้แต่งงาน เขาตอบกันยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เดี๋ยวก่อนถามเพื่อนๆก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน คิดว่าเราอยู่ที่ไหนฮะ อ่ะดูด้านนู้นด้านนู้น ด้านนู้นจะมีแบบประมาณคลองหรือทะเลไปดูด้านนู้นกันดีกว่า ไปดูกัน ตามมาดูนี้กันนะฮะ นี่นี่นี่มันอะไรเนี่ย ขึ้นตรงไหน เราขึ้นตรงไหน อ๋อ นี่มีมีบันได เพื่อนตามมา ขอบคุณครับ ตอนนี้เข้ามากี่คนแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรานะฮะ มาอยู่ที่ไหนเพื่อนๆลองเดาดู แล้ววันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ เพราะผมพาคนสำคัญระดับนะฮะ ระดับเป็นคนแขกสำคัญระดับประเทศมาเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะนะฮะให้เขามาจุดๆๆๆนี่ที่ไหนเนี่ยฮะ สดชื่นไหมสดชื่นไหมฮะ นี่เป็นคลองอะไรเพื่อนๆ นี่บอกใบ้บอกใบ้บอกใบ้นะฮะ นี่เป็นแม่น้ำอะไรแม่น้ำอะไร แม่น้ำอะไรฮะ แล้วก็ย้อนกลับไปดู ย้อนกลับไปดูนี่ฮะ เห็นได้ยังงั้นคืออะไร นี่คือสถานที่สำคัญแห่งหนึ่ง เป็นสถานที่ราชการ และผมต้องพาคนญี่ปุ่นคนนี้ ซึ่งเป็นแขกของประเทศไทย แล้วทำไมถึงต้องมาที่นี้ นี่คือด่านตรวจศุลกากร และตรวจคนเข้าเมือง และไปรษณีย์โทรเลขนะฮะ ที่สมุทรปราการครับ เข้าใจไหมครับ แล้วเพื่อนๆเดาต่อครับว่าเรามาทำอะไรครับ เรามาทำอะไรกันครับ เรามาทำอะไรครับ ผมบอกให้แล้วฮะคำตอบนะวันนี้จะมีอยู่สามข้อนะที่จะคุยนะฮะหนึ่งก็คือผู้หญิงเด็กผู้หญิงที่อายุยี่สิบห้าขอคนอายุสี่สิบล้านแต่งงานเขาทำกันยังไง เดี๋ยวมาคุยกันและที่สองคือสร้างแบรนด์กันยังไง ของมีคนมาฝากผมขายของเยอะเลยฮะตอนนี้ในปัจจุบันนะฮะ จะมาฝากดาราหรือใครก็แล้วแต่ขายของเนี่ย จะบอกไว้เลยว่าของมันจะขายได้ไม่ได้อยู่ที่ความเชื่อถืออย่างเดียว มันอยู่ที่อะไรเดี๋ยวจะมาคุยกัน และอันที่สามก็คือผมต้องคุยเรื่องนี้ก่อนก็คือ เรื่องแรกก็คือนะฮะหนึ่งสองสามอันนี้เรื่องที่สามก็คือ พาคนญี่ปุ่นมาต่อวีซ่า และคนญี่ปุ่นคนนี้เป็นใคร เป็นคนที่นะฮะเพื่อนๆดูรายการน่าจะรู้แล้วเขาเป็นใคร เป็นคนที่ช่วยให้ ชาไทยได้รับรางวัลนะฮะชนะเลิศในญี่ปุ่น ได้รับรางวัล Gold Prize Gold Prize นี่หมายถึงอะไร คือชาไทยหรือชาฝรั่งหรือชาจีน หรือชาไต้หวันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาแข่งกันที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วชาไทยได้รับรางวัล Gold Prize ได้ เพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าคนไทยเขาไม่มีญี่ปุ่นคนนี้ต้องกรอกเอกสารยังไง ต้องทำแพ็กเกจยังไงทำกล่องยังไง คุณจะรู้ได้ไงว่าจะขายได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้ขาดผู้ชายคนนี้ไม่ได้เลย และผู้ชายคนนี้เขาป่วยเขาป่วย ป่วยแล้วไม่สบาย ผมจะปล่อยให้เขาอยู่เฉยๆได้ไง เขาเป็นคนสำคัญของประเทศไทย สามารถทำให้คนไทยได้รับรางวัล คือต้องแน่นอนต้องแข่งกันไม่ได้มีทางลัดอะไรนะฮะ แต่เขาสามารถช่วยเกี่ยวกับเรื่องเอกสาร ช่วยเรื่องอะไรต่างๆ ให้ผ่านในประเทศไทยได้ ให้ประเทศไทยได้รับรางวัลนะ แล้วชาลองคิดดูนะชา ชาที่อยู่บนเขาอะนะฮะได้รับรางวัลระดับ ได้รับรางวัลระดับโลกอะแสดงว่าคนญี่ปุ่นต้องขอขมาชาไทย คนไต้หวันคนจีนขอขมาชาไทย เพราะว่าชาไทยเจ๋ง แต่ว่าชาไทยจะเจ๋งยังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้าไม่เป็นที่รู้จักใครจะสนใจครับ ใครเป็นคนที่ทำให้ชาไทยได้รู้จักก็คือคุณนะฮะนากาโคจิไปดูกันไปเจอคนนี้กัน ตอนนี้มีคนดูกี่คน ถ้าเป็นประโยชน์นะเพื่อนๆช่วยแชร์ด้วย ดีมากเลยเพื่อนๆขอบคุณมาก ขอบคุณมากสามารถสิเพราะอะไรครับ คนนี้เป็นคนที่เปลี่ยนประเทศไทย และชาที่อยู่ในชนบทเนี่ย เมื่อโด่งดังแล้วเพื่อนๆลองคิดดู เมื่อโด่งดังแล้วอะนะฮะโด่งดังแล้วนะฮะเกิดอะไรขึ้น คนก็จะแห่มากินชาบ้านเราไงคนก็จะมากินชาบ้านเรา และคนที่มากินชาบ้านเรานะฮะเป็นประโยชน์ขนาดไหน นั่นก็คือคนคนนี้ฮะนี่แกแกแกไม่ค่อยสบายนะครับผมก็เลยมาช่วยแกตอนนี้มีน้ำหน่อยเก็บมาเจอกันคุณนากาโคจิ คุณเขียนไว้หน่อยนะนากาโคจิเพราะอะไรถ้าคุณได้รู้จักคนนี้ คุณจะมี connection ชาของไทยไม่ใช่ชาบนดอยอย่างเดียวนะ ชาที่อยู่ในเมืองหรือคุณทุกคนทำชาอยู่ คุณได้รับรางวัลชาญี่ปุ่น ทุกคนจะแห่มากินของคุณ เพราะชาของคุณจะเป็นแบรนด์แล้ว ถ้าคุณได้รู้จักคนนี้ นั่นคือทางลัดอีกอย่างหนึ่งเขาจะแนะนำให้ชาของคุณเข้าสู่ระดับโลกได้ เขาจะแนะนำให้ชาของคุณได้ไปอยู่ในระดับโลกได้ได้รับอาจจะได้รับรางวัลชนะเลิศได้ด้วยเหมือนนะฮะชาที่ผมไปถ่ายทำนะฮะคุณอะไรคุณชิงชิงกับคุณอะไรนะคุณเชิดชัยราชินน่ะซึ่งเป็นคนชาวเขานะแต่คนคนนี้เขาช่วย และคนคนนี้เขาดีถึงขนาดนะฮะลองคิดดูตอนนี้แกอยู่บอกโรงแรมไม่ได้โรงแรมแห่งหนึ่งนะที่อยู่ในสุขุมวิทโรงแรมที่ดังนะฮะคือคืนนึงต้องพักคืนละเท่าไหร่นะเขาเป็นเศรษฐีนะมหาเศรษฐีนะ เป็นคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วนะฮะเป็นคนที่ทำธุรกิจอยู่แล้วแล้วเขาเนี่ยนะฮะ เขามี connection เขาพูดไทยไม่ได้ แต่มี connection ถึงขนาดนะให้คนไทยคนหนึ่งเนี่ย จองโรงแรมระดับหรูอ่ะห้าดาวหกดาวนะคืนนึงต้องพักคืนละ เจ็ดพัน แปดพัน แต่ท่านได้สามารถพักคืนละ พันห้าร้อย อาหารฟรีอะไรฟรีหมดเพราะเขาเป็นคนสำคัญระดับประเทศคนไทยต้องนะรักแกแล้วผมก็ตอนนี้แกป่วยไม่มีใครช่วยแกให้ต่อวีซ่าผมเลยมานะผมไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะแต่ผมอยากมาแล้วผมก็มี connection ก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้อยู่ประเทศไทยได้นานกว่านี้หน่อยเขาป่วยอยู่ครับมาไปเจอกันครับ ตอนนี้มีคนดูกี่คนถ้าเป็นประโยชน์นะเพื่อนๆช่วยแชร์หน่อย สี่ร้อยคนขอบคุณครับมาช่วยแชร์ให้ผมหน่อยนะเพราะว่าเพื่อนๆได้เห็นและเพื่อนๆได้รู้จักคนคนนี้แล้วรู้จักคนคนนี้คนคนนี้ก็จะนะฮะคุณได้รู้จักคนคนนี้ คุณก็สามารถเอาผลิตภัณฑ์ของคุณไปสู่ระดับโลกได้เขาจะสอนคุณได้ว่าผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยจะอยู่ในระดับโลกได้ยังไงมาเจอกันครับ โอเคมา คุณนากาโคจิこんにちは
あ、こんにちは。
はいนี่ไงโฉมหน้าหล่อไหมฮะคุณนากาโคจิ <laughs> すいません
いえ、
เดี๋ยวถามก่อนเดี๋ยวถามก่อนนะคุณนากาโคจิ ว่าท่านเนี่ย นะฮะมาประเทศไทยแล้วเนี่ยนะฮะแล้วเลือกชาไทยและชาไทยไประดับโลกได้ยังไง นะฮะ ชาไทยไประดับโลกได้ไงเอโตไทโนชาというのは
ええ、
えっとどんだけいいんですか
タイのお茶、すごく今品質がアップしてまして、とにかくこう、香りが
はいはい
すごくいいですね。
はいท่านบอกว่าชาไทยเนี่ยเจ๋งนะก็คือ ระดับมาตรฐานก็ดีขึ้นนะกลิ่นก็ดีขึ้นแต่จะเจ๋งยังไงก็แล้วแต่ใครจะทำให้นะฮะประสบความสำเร็จได้ต้องไปยื่นต้องไปยื่นเอกสารต้องไปแข่งกันที่ประเทศ ญี่ปุ่นนะเพราะฉะนั้นถ้าแข่งแล้วเนี่ยคุณได้ ได้ชนะเลิศได้หรือเปล่ามันต้องเขียนเอกสารต้องไปยื่นแพ็กเกจยังไงทำให้คนกรรมการคนต่างประเทศก็ชอบกันเนี่ยต้องต้องออกแบบในこのデザインというのはどんなデザインですか
うん。だからそのデザインは、あの、
はいやっぱり教えたんですかあの
私が
アドバイスしたんですか
今回金賞を取ったのは、
はい
いくつかパッケージを見ましてね。
はい
で、
見たんですか
み事前に見て、
見てはいこんなのいいよみたいな
こういうのがいい、これがいい、いくつかもらった中で私がセレクトしたり、
はい
で、作り変えたりして、
あ
で、この商品に合ったようなデザインに変えてもらったりですね。
นี่ท่านบอกว่านะครับท่านเนี่ย <coughs> ช่วยชาไทยนะซึ่งอยู่บนดอยเนี่ยการออกแบบกล่องออกแบบต่างๆเนี่ยรู้เลยว่าทำยังไงให้กรรมการเนี่ยชอบ ทำการให้กรรมการเนี่ยรักนะฮะก็บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขนิดๆหน่อยๆแก้ไขนิดจนผ่านสำเร็จได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าเป็นคุณมีผลิตภัณฑ์ชาหรือกาแฟหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าต้องการเอาไปแข่งในญี่ปุ่นแล้วชนะได้เนี่ยคุณต้องรู้จักคนแบบนี้ นั่นคือ connection อย่างนึงแล้วเขาเป็นคนดีผมก็เลยนะฮะเขาอยากต่อวีซ่าก็คือ วีซ่าตอนนี้เขาได้วีซ่าคนไม่สบายมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะการที่ออกไปญี่ปุ่นแล้วกลับเข้ามาใหม่ในช่วงโควิดเนี่ยอาจจะยากผมก็เลยนะฮะอาสาช่วยเขาทำเรื่องวีซ่าพิเศษหน่อยนะครับให้คนสำคัญอย่างเงี้ย ที่ช่วยให้คนไทยได้รับวีซ่าระดับประเทศเนี่ย เออไม่ใช่ดิให้คนไทยได้รับได้ได้ส่งของไปแข่งต่างประเทศแล้วแล้วชนะได้เนี่ยถือว่าเก่งมากนะ อ่ะ
あと、
ให้
ああとそのデザインあれしたり、あと、この商品の物語を作んなくちゃいけないですね。
อ๋อ
どういう物語で作られたかっていうのを。この辺については、メファルアン大学の
อ๋อ はい
ドクター・ピアポンが
はい
いろいろ監修をして
โอ้
作ったんです。
นี่เจ๋งๆข้อเคล็ดลับอีกข้อนะครับเพื่อนๆฟังแล้วเนี่ยห้ามจับตาห้ามห้ามกระพริบตาเลยนะบอกว่านะฮะแล้วเวลาจะทำของดีผลิตภัณฑ์ดีออกแบบดี story ต้องทำไง story ที่เกิดขึ้นเนี่ยเคยลำบากเคยยากเย็นมาจากไหนเพราะคนเนี่ยจะซื้อของจากอารมณ์มาจากนะฮะเอออันนี้มันเคยลำบากมาก่อนนะช่วยคนชะเอ่อช่วยคนในเมืองนะถ้าขายได้ดีจะเป็นยังไงนะถ้าขายไม่ดีจะเป็นยังไงนะก็สร้าง story เนี่ยใครช่วยนะครับเอ่ออาจารย์ เปียพร
ドクター・ピアポン。
ด็อกเตอร์เปียพรนะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะเรามาร่วมกันทำให้ประสบความสำเร็จได้ นะครับนี่ก็คือหนึ่งในนั้นนะเพื่อนๆถ้าสนใจเนี่ย <coughs> นะเดี๋ยวอยากจะผลิตภัณฑ์ของคุณอยากจะทำเรื่องอะไรที่มันดีขึ้นเนี่ยนะฮะเรามาคุยกันอีกทีนึง <coughs> นะแล้วอีกเรื่องนึงครับเดี๋ยวผมจะมาคุยนะเป็นประโยชน์ไหมครับเป็นประโยชน์ไหมครับเราคุยต่อเกี่ยวกับเรื่องเด็กที่อายุยี่สิบห้านะฮะแล้วขอแต่ง กับผู้ชายสี่สิบล้านแต่งงานเรื่องนี้ตลกมากผมดูในเพจนะฮะซึ่งเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งนะฮะแล้วก็มาปรึกษาแล้วเป็น ซี อี โอ ของบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศประเทศหนึ่งนะฮะของประเทศ ประเทศอเมริกาแล้วเขาส่งเมลมานะครับก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะ story อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเพื่อนๆฝากแชร์หนะครับอยากฟังต่อไหมนั้นมีแชร์เท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูกี่คนแล้ว
สามร้อยเก้าสิบ
ต้องรีบกลับไปเนาะไม่เป็นไรถ้าถ้าเป็นประโยชน์ก็นะครับเอ่อฝากแชร์ด้วยครับอันนี้จะได้บทเรียนที่เรียนรู้นะครับวันนี้ถ้าผมมีเวลาทันก็จะเล่าต่อนะครับนี่ครับก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งครับถามมานะครับแปลเป็นไทยก็แล้วกันผมขอใช้เวลาแปลนะฮะก็นะฮะ เออคนไทยอ่าไม่ใช่มีผู้หญิงญี่ปุ่นอยู่คน ไม่ <coughs> ใช่ผู้หญิงญี่ปุ่นดิผู้หญิงผู้หญิงต่างประเทศดิเขาขอ ซี อี โอ คนหนึ่งนะมาปรึกษาเรื่องการทำธุรกิจนะบอกว่าเขาเนี่ยเออฉันเนี่ยนะฮะอยากจะแต่งงานกับผู้ชาย ที่มีรายได้สี่สิบล้านเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบห้าฉันก็คิดว่าฉันสวยหุ่นดีนะฮะแล้วก็มี ความฉลาดอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะเขาอยากจะหาที่นิวยอร์กเนี่ยมีคนรายได้ประมาณแปดสิบล้านนะฮะ แปดสิบล้านเยนนะฮะแปดสิบล้านเยนก็คือประมาณยี่สิบล้านบาทนะฮะ เอ่อเยอะเลยเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาอยากแต่งงานกับคนอย่างนี้นะฮะแล้วก็ก็ต่ออีกว่า ไปที่เอ่อ ไปที่ฟอรัมเนี่ยมีคนที่มีรายได้เกินสี่สิบล้านเยนก็คือยี่สิบล้าน <coughs> สิบห้าล้านบาทเนี่ยเยอะอยู่นะนะฮะคือผู้หญิงอายุธรรมดาเนี่ยเป็นคนธรรมดาบอกฉันสวยอยากจะแต่งงานกับคนแบบนี้เป็นไปได้ไหมเขาปรึกษากับ ซี อี โอ บริษัทยักษ์ใหญ่นะครับก็ เป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โหคุยกันสนุกเลยนะฮะคุยกันแบบว่าโอ้โหจะแต่งยังไงขอแต่งยังไงเพราะเราอยากจะแต่งกับคนที่รวยหรือมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วนะฮะเขาบอกเขาเคยคบกับคนที่มีรายได้นะครับผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบห้าบอกเคยคบกับคนที่มีรายได้ยี่สิบล้าน นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยอืม その人以上にอ๋ออยากจะเจอเขาเคยคบกับคนที่มีรายได้ยี่สิบล้านแต่ตอนเนี้ยอยากจะคบกับคนที่มีรายได้สี่สิบล้านต้องทำยังไงถาม ซี อี โอ ครับว่าไปเจอผู้ชายแบบเนี้ยที่ไหน แล้วไปเจอผู้ชายที่มีอย่างเงี้ยเขาเขาจะมีที่อยู่ไหม แล้วก็มีงานทำไหมแล้วอยู่จะมากินอาหารแถวไหน นะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่คนพวกนั้นผู้ชายพวกนั้นชอบผู้หญิงอายุยังไง แล้วก็เอ่อ นะฮะ ทำไมผู้ชายพวกนี้ชอบผู้หญิงที่ไม่ค่อยโดดเด่นชอบผู้หญิงที่เป็นคนธรรมดาแต่งตัวธรรมดาทำไมเขาไม่ชอบผู้หญิงแบบ แบบแต่งตัวโดดเด่นเหรอนะฮะ ทำไมเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยเขาถามมาแปลกๆไหมเพื่อนๆถามแปลกไหมคนดีดีเขาตั้งกล้าถามดีและ ซี อี โอ เขาจะตอบไงฮะเดี๋ยวผมช่วยเติมด้วยนะฮะสนใจไหมฮะสนใจไหมน่าสนใจไหมเขาถามแปลกๆกล้าถามก็มีคนกล้าตอบนะฮะ ซี อี โอ คนนี้เป็นคนเขาตอบยังไงเพื่อนๆคิดลองเดาทะ ลองจินตนาการตามดูแล้วก็ลองเดาดูว่าเขาตอบว่ายังไง今ですね、この女性がですね、ある女性が、普通の女性ですよ、にじゅうごさいで、えっと、よんせんまんの収入が欲しい男性と、あ、よんせんまんの収入ある人と結婚したいって言ってるんですよ。それで、あるシーイーオーに相談来て、してるんですよ。私はそういう人と結婚できないかって、それで、その人のレストランどこにす、どこ住所とか知りたいからどうですかって相談来たんですよ。
はい。
で、シーイーオーが返事が面白いんですよ。中川浩二さんもよかったら考えてみてください。後で答え言います。 <laughs> นะครับก็คือเป็นอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นคนพวกเนี้ยผู้ชายพวกเนี้ยเขาเป็นคนแบบไหนนิสัยยังไงชอบผู้หญิงแบบไหนนะครับ มาดูกัน และ ซี อี โอ คนนี้เขาตอบยังไง เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากเลยนะครับ ผมก็รู้สึกเหมือนกันเลยนะครับอ่ะคือคำตอบแบบนี้ครับ ก่อนที่จะเล่านะฮะ ก่อนที่จะเล่าเพื่อนๆช่วยแชร์ให้ผมหน่อยได้ไหม คนละแชร์คนละแชร์สามร้อยแชร์นี่ผมอยากได้ถ้าถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเนี่ยแชร์แล้วจะเป็นประโยชน์ต่อใครครับ เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวของเพื่อน เป็นประโยชน์ต่อคนไทย เป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคุณจะได้เข้าใจว่าเฮ้ยฉันทำได้ไงทำได้ไงทำได้ไงนะครับและอีกการหนึ่งครับถ้าเพื่อนๆอยากฟังไลฟ์สดของผมเนี่ยบางทีผมไม่บอกล่วงหน้า เพื่อนๆลองตามเข้าไปใน ไลน์ แอดนะฮะ ไลน์ แอดของผมชื่ออะไรครับ แอด แอดไซน์นะ FUJI FUJISAKI นะครับ at sign สะกดไงครับ แอดนะครับ at sign นะให้ให้เป็นเพื่อนของผม FUJI FUJISAKI ติดกันเลยนะครับ F U J I แล้วก็ F U J I อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ S A K I FUJI FUJISAKI นะฮะ S I FUJI FUJISAKI นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพูดต่อนะฮะแล้วเดี๋ยว S I FUJI FUJISAKI นะครับอืมเดี๋ยวผมเอาขากล้องมาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บนึงนะต่อขากล้องต่อได้หรือเปล่าเนี่ยจะต่อไหมฮะโอเคเดี๋ยวขอต่อหน่อยนะ ตรงนี้ใช่ไหมครับ อืม แชร์ <coughs> โอเคครับก็นะฮะกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับก็เออเห็นผมไหมเห็นอยู่นะ หลังจากนี้คำตอบคืออะไรไหมเพื่อนๆ <coughs> คำตอบนี่คืออะไรอยู่ในมือถือเดี๋ยวให้ให้มือถือเขาแชร์ก่อนนะฮะรีบแชร์แชร์มือถือก่อน นะครับ หัวขาดก็ยกยกหัวได้นะครับผมยกหัวได้ สวัสดีครับโอ้มาโอ้ โอ้ <laughs> นี่เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ <laughs> เอาเข้าห้ามไงโอเคโอเคมาดู <laughs> โอเค
Sorry อยู่ต้องหันไปทางนี้
ละฮะ
เพราะมันเข้าที่ทำงาน
มองมองไม่เห็นมองไม่เห็น
มันมันต้องหันไปทางนี้
โอเค
หันหันใหม่
โอเค มันมืดมันมืดหน่อยแสงมันมืด
แสงมันทางเรือ แสงมันมืด อ๋อเหรอ
ใช่ตรงนี้ก็นั่นโอเค โอเคและนี่คือสถานที่ราชการนะครับให้หันหันไปทางนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะนะฮะเอ่อ โคจิมุกิชิมาโช นี่ก็มืดนะ จะได้อย่างหนึ่งเออสถานที่ราชการมืดหน่อยงั้นงั้นก็ถือแล้วกันเดี๋ยวผมให้คำตอบเลยไม่ต้องแชร์ มาถือไว้เลย มาออกไปคุยตรงนี้กันก่อนนะฮะมาดูกัน
あ、向き変えます。
อ่ะได้ดูมาเดี๋ยวไหนนะบุกมาอ่ะไหนๆเขา เขาให้เรามาถ่ายข้างนอกแล้วก็มาถ่ายข้างนอกแล้วกันแทนที่จะนั่นนะร้อนหน่อย สว่างเลยนะคราวนี้ มานี่เลยครับ ตรงนี้นะ ฟังที่นู่นเลยฟังไลฟ์สดกันมีแฟนๆที่ตามผมมาแล้วฟังไลฟ์สดกันนะฮะนี่คือแบบแอบแอบดูนิดๆนะก็แอบฟังผมเลยนะฮะถึงขนาดนั้นเลยสวยเลยใช่ไหม โอเค ทางเจดีก็สวยอยากอยากได้คำตอบฮะเดี๋ยวมาผมมาให้คำตอบก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวมันจะมืดไปนะฮะ เริ่มร้อนแล้วอ่ะคำตอบคือคุณผู้หญิงที่อายุยี่สิบห้าเนี่ยนะฮะเขาขอผู้ชาย เอ่อ ซี อี โอ ที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่แล้วเขาธรรมดาบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ตอบเราว่านะฮะ เอ่อยังไงแต่ ซี อี โอ บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาตอบนะฮะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์และเป็น case study สำหรับผู้คนหลายๆคนนะฮะก็เลยมาตอบกันนะฮะคนที่เพิ่งเข้ามานะเพิ่งแชร์นะจะเล่าให้ฟังว่ามีเด็กผู้หญิงอายุยี่สิบห้า ถามว่า ซี อี โอ นะขออนุญาตพูดอีกรอบนึงฮะถามบริษัทยักษ์ใหญ่ว่าคุณ เอ่อฉันอยากแต่งงานกับคนที่มีรายได้สี่สิบล้านน่ะ หาคนแบบนั้นได้ยังไงหาที่ไหนแล้วเขานิสัยยังไงเขาจะได้หาคนดีๆแต่งงานได้ ซี อี โอ ตอบว่าไงอ่าสำคัญมากผมจะตอบงี้ครับเขาตอบมาอย่างนี้ครับ เอ่อขอบคุณมากที่คุณถามมาด้วยความ กล้า นะฮะมีคนหลายคนนะที่อยากจะแต่งงานกับคนที่มีรายได้สูงๆเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย นะฮะแล้วก็เอ่อ ผมจะตอบในฐานะนะฮะเป็นนักลงทุนเป็น ซี อี โอ ระดับนะฮะระดับหนึ่งนะฮะ จะ บอกก็คือว่าคุณกำลังจะเอาความสวยงาม มา แลกมาแลกกับนะฮะเงินใช่ไหมครับเขาบอกอย่างนี้ฮะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่จะต้องบอกนะสำคัญมากๆก็คือ นะรายได้ของผม จะนะแต่ละปีแต่ละปีรายได้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะแต่ส่วนความสวยงามของคุณ นะฮะ นี่คือคำตอบนะฮะแต่ส่วนความสวยงามของคุณจะลดลงไปเรื่อยๆในแต่ละปี เพราะฉะนั้นนะฮะ เมื่อเมื่อเทียบกับนะฮะ รายได้ของผมเนี่ยก็คือฐานะของผมเนี่ยรายได้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็คือหมายหมายหมายถึงว่านะฮะสมบัติจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในตัวเขาเอง แต่สำหรับคุณคุณสุภาพสตรี สมบัติของคุณมันจะลดลงนะฮะเขาบอกว่าเทียบกับ เทียบกับอะไรฮะ เทียบกับนะฮะ นักลงทุนในคนธรรมดาแล้วนักลงทุนจะเลือก สมบัติที่มีรายได้เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นสมบัติในตัวคุณน่ะ มันรายได้ไม่ได้เพิ่มขึ้น นะฮะ ถ้าเป็นนักลงทุนก็จะซื้อคุณ แล้วรีบขายนั่นหมายถึงอะไรตอนนี้คุณมีค่าอยู่นะฮะก็คือเหมือนซื้อหุ้น พอซื้อหุ้นปุ๊บ เขาไม่อยากถือหุ้นนานๆเพราะฉะนั้นการแต่งงานเขาบอกอย่างนี้ฮะการแต่งงานหมายถึง การถือหุ้นในตัวคุณนานๆ ถ้าถือหุ้นในตัวนานๆหุ้นจะตก เขาไม่สนใจที่จะซื้อหุ้นในตัวคุณเพราะฉะนั้นเขาบอกต่อครับว่า คนที่มีรายได้สี่สิบล้านต่อปี เขาไม่ ไม่ถึงขนาด นะ เขาเขียนว่าโง่เนี่ยนะไม่ไม่โง่ขนาดที่จะซื้อหุ้นในตัวคุณเพื่อที่จะออกเดทครั้งเดียวและแต่งงาน นี่พูดแรงนะแต่ เขาหมายถึงอะไรหมายถึงอะไรผมเข้าใจนะฮะว่าใช่ คนที่มีคนที่เป็นเศรษฐีเนี่ยเขาไม่ได้ดู ด้วยความสวยงามอย่างเดียวเขาต้องดูก่อนว่าผู้หญิงคนนี้นะฮะที่อยากจะแต่งงานกับคนรวยเนี่ยเขาแนะนำต่อยเขาว่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไม่ได้คุณผู้หญิงที่อายุยี่สิบห้าเนี่ย คุณอย่าไปแต่งงานอย่าเลือกแต่งงานกับคนที่มีรายได้สี่สิบล้านเพราะอะไร นะฮะ เพราะถ้าเป็นไม่ได้คุณนั่นแหละ ควรจะมีรายได้สี่สิบล้านเองนั่นหมายถึงคุณควรจะมีความรู้และคุณควรที่จะนะฮะ สร้างเงินด้วยตัวคุณเองไม่ต้องไปพึ่งคนอื่น ไม่ต้องไปพึ่งคนที่ เป็นผู้ชายที่มีรายได้สี่สิบล้านไม่จำเป็นเลยเขาก็บอกมาอย่างนี้ฮะก็เลยเป็นเรื่องที่นะฮะ เรียนรู้หลายๆอย่างทำให้ผมรู้สึกว่าเออจริงเนาะ ถ้าคุณอยากจะแต่งงานกับเขาเนี่ยคุณต้องมีเสน่ห์แล้วคุณจะต้องมีอะไรที่มากกว่านั้น นะฮะเพราะฉะนั้น เราอย่ามองมุมเดียวนะคุณต้องทำตัวให้มีค่า ให้คนคนนั้นเขาขอแต่งงานให้ได้ แต่ถ้าเราไปขอเขาแต่งงานเนี่ยมันไม่ให้มันเราค่าของเรามันตกไง นะค่าของเรามันตกเพราะฉะนั้นนะฮะนี่ก็คือบทเรียนที่ ได้จากนี้ก็คือคุณต้องมีค่ามากกว่าสี่สิบล้านเขาถึงจะยอมแต่งงานเช่นคุณแต่งงานกับเขานะคุณแต่งงานกับเขาแล้วเนี่ย แล้วคุณสามารถสร้างเงินให้เขาได้อย่างเงี้ยเขาจะแต่งงานด้วย หรือถ้าเป็นไม่ได้คุณสร้างเงินเองนะฮะนี่คือ บทเรียนที่เราเรียนในวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องราวอีกมันๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะฮะถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดนะครับคุณจะได้ข้อคิดและได้ความรู้ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ในในมุมมองของผมนะในการมุมมองของผมทำธุรกิจเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นอะไรอีกหลายๆอย่างในมุมมองคนส่วนใหญ่จะมองมุมมองเดียวคนที่ทำสำเร็จเนี่ยจะมองคนที่ทำธุรกิจสำเร็จจะมุมมองสามมุม มุมมองตัวเองมุมมองคนอื่นและมุมมองบุคคลที่สามที่เขาจะนะว่ามาดูว่าเราเป็นยังไงนั่นก็คือบทเรียนในวันนี้ครับทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมทำสิ่งใหม่ได้สิ่งใหม่แล้วตอนนี้ผมให้นะฮะคนสำคัญของผมเนี่ยนะฮะคนสำคัญไม่ใช่ของผมดิเป็นคนสำคัญระดับประเทศที่สามารถทำให้นะฮะชาไทยหรือผลิตภัณฑ์ไทยเนี่ยไปสู่ระดับโลกได้ และไปสู่เพราะอะไรเขาเป็นคน เล่าเอ่อเลือก story และเขาไปเลือกแพ็กเกจและเขาเป็นคนดีไซน์ต่างๆทำให้ผลิตภัณฑ์ของไทยเนี่ยเข้า Gold Prize ถ้าคุณไม่ได้ดูต้องไปดูในรายการนะเกี่ยวกับเรื่องชาไทยที่เข้ารางวัลระดับโลก ได้รับรางวัลชนะเลิศคนคนนี้เป็นคนอยู่เบื้องหลัง นะถ้าคุณไม่ได้ดูไลฟ์สดคุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร คุณได้ดูไลฟ์สดวันนี้คุณได้โชคดีได้เจอว่าเขาเป็นใครถ้าคุณได้ connection คนคนนี้ คนไทยที่อยู่บนดอยแล้วได้รับรางวัลชาระดับโลก ถ้าคุณได้เจอคนนี้ผลิตภัณฑ์ของคุณหรืองานของคุณก็ได้รับระดับโลกเหมือนกัน เพราะอะไรครับเขารู้ไงว่าทำยังไงให้ได้รับรางวัลระดับโลกครับอันนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามในนะฮะ ไลน์ แอท ฟูจิ FUJISAKI นะครับบอกอีกครั้งนะครับ at sign แล้วก็ F U J I F U J I S A K I อ่านว่า Fuji FUJISAKI ตัวหนังสือติดกันนะครับ F U J I แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง F U J I แล้วก็ S A K I นะติดตามในนี้แล้วก็เรามาเจอกันอีกทีนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมต้องพาคนคนของผมหรือคนของประเทศไทยนะฮะคนสำคัญของประเทศไทยเนี่ยไป ไปพักผ่อนได้แล้วครับไปต้องไปแล้วโอเคไปแล้วครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า แอท ฟูจิ FUJISAKI ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ